สวัสดีครับผม ร้านไรเดอร์สปีดระยองครับผม จะมารีวิวครับ คาวาซากิครับผม Ninja สามร้อยครับ อ่าปี สองพันสิบห้า ครับผม เช็คเปลี่ยนถ่ายกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องถ่ายให้เรียบร้อยครับผม คันนี้แบบแต่งกิ๊บๆเลยครับ สติกเกอร์นี้ติดใหม่ทั้งคันครับ ลายสวยครับ แฮนด์แต่งมาครับผม ครอบถังแต่งมากันข้างถังแต่งมา ชุดโซ่สเตอร์ หน้าหลังนี่เปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ ชุดโซ่สเตอร์ ยางหลังก็เปลี่ยนใหม่ครับ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่ครับ แบตเตอรี่ก็ใหม่ อ่าผ้าเบรกเช็คเปลี่ยนให้หน้าหลังเลยครับผ้าเบรกหน้าหลังก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับผม อ่ากรองกระกรองอากาศก็เปลี่ยนใหม่ครับกรองกระดาษอะเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ก็แต่งมาครับผมคันนี้แบบ เปลี่ยนให้หลายอย่างครับ สวยครับคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากเลยครับ ยางหน้ายังใช้ได้อยู่ครับผม สวยเลยครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวดูเลขไมล์ครับผม อ่าวิ่งมาไม่เยอะด้วยครับคันนี้สองหมื่นหนึ่ง สามร้อยแปดสิบหกกิโลเมตรครับผมอ่าเดี๋ยวเช็คระบบไฟครับ อ่าเดี๋ยวเช็คชุดไฟหน้าแต่แต่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่เนี่ยเดี๋ยวเป็นแต่ลมครับ อ่าดังสนั่นนะครับเนี่ยเดี๋ยวเช็คระบบไฟครับอ่าไฟเลี้ยวครับใช้ได้ครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายฝาใช้ได้ครับผม อ่านี่ไฟต่ำไฟสูงครับ อ่าเดี๋ยวดู อ่าข้างท้ายครับ ระบบไฟท้ายมันจะเป็นติดในตัวครับผม อ่ามันเป็นไฟเลี้ยวในตัวครับซ้ายฝาใช้ได้ครับผม ไฟเลี้ยวท้ายก็เป็นไฟแต่งครับผม ไฟเบรกใช้ได้ครับผม อ่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากครับผม อ่าสนใจก็มาดูรถได้ครับที่ร้านไรเดอร์สปีดระยองครับ อ่าไม่งั้นก็โทรมาก็ได้ครับ เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งหกสี่ห้าครับผมห้าเก้าสามเก้าครับผม อ่าสนใจก็ติดต่อมาครับ ครับ สวัสดีครับ